เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ความนิยมเทียบคู่กันกับ Fortuner เลยครับ แต่ราคาดีกว่า คันนี้ครับ MU-X 1.9 Active ปี 22 ครับ เป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวที่ลูกค้าถามหากันมามากมายครับ และช่วงนี้รถรับลมหนาว 7 ที่นั่งพลาดคันนี้ไปไม่ได้เลย เพราะอะไรน่ะเหรอ
คลาสสิก
ฟังดูอาจเหมือนประชดครับ คลาสสิกยังไง เดี๋ยวเซลล์ช่วยจะบอกอย่างนี้ ในขณะที่รุ่นอื่นปี 22 มีไฟตัดหมอกที่กระจังหน้าแล้วคันนี้มีไหม
คลาสสิก
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ครับ แกร่งถึกทนสไตล์อีซูซุครับ เดี๋ยวไปดูว่าลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ค่ายอื่น Max 18 รุ่นนี้ Max 17 ครับ เพราะอะไร
คลาสสิก
กระจกมองข้างรุ่นอื่นๆจะมีไฟอยู่ตรงนี้ครับ แต่คันนี้
คลาสสิก
ดูด้านในที่ต้องบอกว่าคลาสสิกที่สุดกันครับ ภายในตกแต่งสไตล์อีซูซุครับเดี๋ยวเชิญดูด้านในครับ ในขณะที่ค่ายอื่นกุญแจเป็น keyless กันแล้วนะครับ ค่ายนี้คงได้ในความเป็น Night Key อยู่ครับ คงไม่ต้องบอกคลาสสิกแล้วล่ะครับ เซลล์จุ้ยอาจจะแซวคันนี้แรงไปหน่อยนะ แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ครับ คือมีลูกค้าที่ถามหารุ่นเฉพาะรุ่นนี้จริงๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ในเรื่องของพวงมาลัย multifunction ไม่ได้ใช้ในเรื่องของควบคุมรถอยู่กลางเลน จริงอยู่ว่ามีไว้อาจจะดีกว่า แต่ไม่มีก็ไม่เสียหาย เพราะว่าได้ในเรื่องของความคุ้มค่าของราคาครับที่ค่าตัวคันนี้อยู่เพียงแค่ 769,000 บาท เดี๋ยวมาดูที่คอนโซลกลางกันก่อนครับ รถ 2 ล้านทำไม่ได้นะครับ รถ 2 ล้านไม่มีช่องเสียบแผ่นซีดีครับ ลูกค้าอยากฟังอัลบั้มเก่าๆ แผ่นซีดีอันเดียวเอาอยู่ครับ ฟังวิทยุ FM AM คันนี้เอาอยู่ครับ ถ้าอยากได้แอร์ที่ปรับแบบ manual คันนี้เอาอยู่ครับ ขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนล็อกรถโชว์ด้วยสำหรับคันนี้นะครับบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้และพื้นที่ภายในกว้างขวางครับแอร์ตอนหน้าตอนหลังแยกอิสระเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ เริ่มจากด้านท้ายกันก่อนครับเซ็นเซอร์ไม่ต้องพูดถึงแต่เรามีกล้องถอยให้ครับ เปิดขึ้นมาภายในเนื้อที่กว้างขวางครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะไม่มีห่วงเหล็กๆแบบนี้นะ แต่คันนี้ยังมีให้เพราะอะไรครับ
คลาสสิก
มีที่วางแก้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลังครับ มี power outlet ตอนท้ายให้ด้วยครับ แล้วก็มีไฟ นี่เปิดแบบคลาสสิกได้จริงๆนะ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจ Isuzu MU-X ที่ได้ในเรื่องของความคลาสสิก 1.9 Active คันนี้นะครับ ติดต่อขึ้นมาได้เลยที่ inbox
คลาสสิก